มาซื้อดอก เดี๋ยวไปต้มไม้ก็ซุ่มนี่หน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวไปสนามอีกเยอะ
สมุนไพร
สมุนไพร
เบิ่งผมเบิ่งผมสาสมุนไพรเด้อครับผมนี่
เฮ็ดสาหัว
<laughs> ดำ
เดี๋ยวไปต้มสักวันมันขึ้นได้เรียบร้อย
ไอ้
เอา
มะกรูด
หม้อ
มะกรูดครับผมมาต้มแบบนี้
หม้อใส่
ต้มแล้วคั้นเอาน้ำมัน คั้นเอาน้ำมาเฮ็ดยาสระผมครับ ทำยาสระผม จะผสมหยังหยังเนี่ย
ผสมแชมพู เอ็มเจ็ดศูนย์
แชมพูเอ็มเจ็ดศูนย์ ใส่หลายบ่ใส่เป็นขวดได้บ่
ไม่ได้
เอ็มเจ็ดศูนย์
เอ็มเจ็ดศูนย์ถุงหนึ่งมันก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าบาท
เป็นขวดหรือเป็นถุง
เป็นถุงพอบัดนี้เขาก็เอามาผสม
เป็นถุง เอามาผสมกันเฮ็ดให้มันเป็นฟองบ่
ประมาณ ไอ้
เอ็มเจ็ดศูนย์
ห้า จักจักลิตรวะ ห้า ยี่สิบลิตร น้ำมัน
เอามาคั่นผสมกันแบบนี้แล้วเอาไปเอาไปต้ม
ต้องไม่อีกกัน
ต้มไม่อีกกองบ่บัดนี้
มันนั่น มันมันบ่ข้นมันต้องเอาข้นมันต้องเอาให้มันใสกว่านี้ไหมมันใสมันข้นโพด
โอ้ก็ เข้มข้นปานนี้แล้วเนาะ
มันเข้มข้นเกิน
เข้มข้นเกินติ
ต้องต้องให้มันใสกว่านี้มันจะบ่เปลือง
โอ้ยจะใส่มะกรูดเบิดจักกิโลนี่
โอ้ยมันบ่หมดนั่นได้ล่ะ คู่ถังนึงแล้วคู่ถังกะละมัง
ถังหนึ่งประ
เอาจะว่ามันสิหน่อยทีนี้นะแม่นมัน
ประมาณหนึ่งถัง
ได้ได้ถังนึงแล้วนี่นี่
จะจะเฮ็ดไว้บ่นี่
นี่นี่นี่ถัง
ใส่
ตีเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้
<laughs> กวนป้าด
พอเห็นมันอันนั้นซื้อเด่นนี่มันเริ่มข้าวมันเล่น
ส่งขายบ่
บ่เห็ดไว้เล่นซะหัวซื้อแล้วมันมีก็เสียดายมันเนาะ
ไม่เจ้าสิสาบ่จะได้เบิดเป็นถังสีจะจักปีจักสิเบิดนี่
อัน ซ้ำแล้วเอากับ
แจกชาวบ้านนำตัว
เลือก ระเบิงเริ่มข้าวนี่นี่ก็มันสิเป็นจังสีระเบิง
<laughs> มันเป็นหยัง เอาเฮาก็ตักออก
เอาครีมนวดผมใส่ว่าแม่นแชมพูมันมากวนมันละเอียดบ่ออกนะมันตีกับว่าแตกแล้วมันได้เป็นหยัง
<laughs> เออนั่นนะมันมัน
มันเลยเป็นครีมนวดผมแน่นอนโอ้ยนายหลาย
แม่ เขาผสมเขาเอิ้นว่าผสมเสร็จ
แต่ว่า อย่าตื่นนี่เด้อ
เทิงเทิงครีมนวดผมเทิงไอ้
มันหลุด
อันนั้นใส่นำกัน <laughs> อ่ามันบ่เสีย
หลมหมด บ่อ่านไม่เอาไปใส่เอาโลดไหม ครีมนวดผมสั้นสิวไหมแม่งว่าเป็นไหนแล้วว่าเข้ากัน
เสียเด้ บ่มันบ่เสีย
จักแล้ว
มันก็เป็นอ่าครีมนวดในโตแหม
จักสิ จักสิน
ยาสระผมพร้อมครีมนวดในโต
<laughs> จักแล้วล่ะ
ฝีมือเฮ็ดเองครับผมบะมะกรูด สมัยโบราณโบราณเฮาก็เอามะกรูดนี่ละสระผม
บัดนี้บักนาวอัน
ผู้เฒ่าแหม
บักนาวก็มีเลยบักนาวต่างหากคุณบักนาวใส่กะติ
มัน อ่ามันไอ้อั่น กันรังแคบั่นบ่แม่นบ่
เยอะกันมันแค่ดีขึ้นยังไงเนาะ
กันรังแคก็เฮ็ดให้ผมเฮาดำ
เฮ็ดให้ผมนิ่มผมหยังนี่
แม่น ผมนิ่ม
ผมนิ่ม
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม
ดับกิน
รับกินน่ะมันหอมอยู่แล้วเห็นบ่ฮะ
นะ ล้างบักนาวไอ้น้ำบักนาวก็เฮ็ดต่างหากน้ำ